มีภาวะหินปูนเกาะที่ไหล่ จะต้องรักษาอย่างไร ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการหมอยามาตอบ หลายๆคนที่มีอาการปวดไหล่เป็นๆหายๆปวดไหล่เรื้อรัง อาจจะได้รับการเอ็กซเรย์นะคะ เมื่อผลเอ็กซเรย์ออกมาพบว่ามีหินปูนเกาะอยู่ที่ไหล่นะคะ ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าที่ปวดไหล่อยู่อาจจะเป็นเพราะมีหินปูนเกาะอยู่ที่ไหล่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ หินปูนที่เห็นนั้นก็จะเกาะอยู่ที่บริเวณเส้นเอ็นใกล้ๆกับข้อต่อนะคะซึ่งเกิดจากการที่ร่างกายมีการซ่อมแซม เพราะว่าตัวเอ็นกล้ามเนื้อหรือว่ากล้ามเนื้อมีการฉีกขาด แล้วก็มีการถูกซ่อมแซมด้วยกลไกของร่างกายเอง แต่เป็นการซ่อมแซมที่อาจจะผิดพลาด ทำให้มีการนำเอาแคลเซียมนะคะ ซึ่งจริงๆควรอยู่ที่กระดูก แต่ว่ามันมาอยู่ที่เส้นเอ็นก็เลยทำให้เกิดภาวะหินปูนเกาะไหล่ขึ้น ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆก็มีหินปูนมาเกาะอยู่ที่ไหล่นะคะ แต่จริงๆแล้วก็เป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้ทั่วๆไปค่ะ ซึ่งเท่าที่รู้มานะคะ จากคุณหมอหลายๆคนก็จะบอกว่าท่าที่มักจะทำให้คนไข้มีหินปูนเกาะไหล่ได้ในชีวิตประจำวันนอกเหนือจากอาการบาดเจ็บอื่นๆ เช่นพวกอุบัติเหตุ การกระแทก หรือว่าการใช้งานไหล่มากๆ เป็นระยะเวลานานนะคะ นั่นก็คือท่าออกกำลังกายที่หลายๆคนอาจจะใช้เป็นประจำ นั่นก็คือท่าแกว่งแขนค่ะ เนื่องจากว่าการแกว่งแขนนะคะ บ่อยๆ นานๆ ในองศาที่ไม่ถูกต้องอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่หัวไหล่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นท่านี้ก็อาจจะเป็นท่าที่ควรระวังนะคะ ถ้าใครทำแล้วมีอาการเจ็บ หรือว่ามีการอักเสบ บวมแดงบริเวณหัวไหล่ อันนี้ให้หยุดไปก่อนนะคะ สำหรับการรักษานะคะ ในคนที่ไม่ได้มีอาการปวดแต่มีการเอ็กซเรย์เจอโดยบังเอิญ กรณีนี้ไม่ต้องทำการรักษาใดๆค่ะ และตัวคนไข้ก็ไม่ต้องตกใจด้วยนะคะ มันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้ตามปกติเลยค่ะ โดยเฉพาะเมื่ออายุเยอะขึ้นก็อาจจะเจอภาวะนี้ได้นะคะ ส่วนในคนที่มีอาการปวดค่ะ สามารถที่จะรักษาได้หลายๆอย่างเลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะข้อแรกนะคะ ถ้ามีอาการปวดควรที่จะพักการใช้งานเหมือนกับการปวดบริเวณอื่นๆของร่างกายค่ะ ข้อที่สอง ใช้การประคบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประคบเย็นกรณีที่มีการอักเสบชัดเจนค่ะ เช่นมีอาการบวม แดง ร้อนบริเวณหัวไหล่นะคะ หรือถ้าเป็นมานานแล้วเป็นเรื้อรังแล้วก็ใช้วิธีการประคบอุ่นได้ค่ะ ข้อที่สามค่ะ การกินยานะคะ ซึ่งยาที่ใช้หลักๆ จะเป็นยากลุ่มต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือที่เรียกว่ายาเอนเซดนั่นเองค่ะ ซึ่งยาในกลุ่มนี้นะคะ มีหลายตัวเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ไอบูโปรเฟนนะคะ นาพ็อกเซน ไดโคฟีแนกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นยากลุ่มใหม่นะคะ เช่น celecoxib หรือ etoricoxib หรือตัวยาอื่นๆก็ได้ที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ถ้าคนไข้ไม่ได้มีข้อห้ามใช้ค่ะหรือถ้าคนไข้มีข้อห้ามใช้เช่น ตอนนั้นเป็นกระเพาะกำเริบรุนแรง เป็นโรคไตเสื่อมเรื้อรังที่มีค่าการทำงานของไตน้อยกว่า สามสิบ หรืออยู่ในระยะที่สี่นะคะ ซึ่งสามารถทานยาเหล่านี้ได้ในระยะสั้นๆนะคะสามวัน ห้าวัน หรืออาจจะไม่เกินสักสองสัปดาห์ค่ะ เนื่องจากว่ายากลุ่มนี้ก็มีผลข้างเคียงเช่นเดียวกัน ดังที่เคยได้ทำคลิปไว้แล้วสามารถไปดูในคลิปเก่าๆของเราได้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินว่ามียาที่สามารถสลายหินปูนได้นะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่มียาตัวไหนที่ไปสลายหินปูนที่ไปเกาะที่บริเวณไหล่ได้นะคะ ดังนั้นอย่าไปหลงเชื่อโฆษณาต่างๆค่ะต่อไปข้อที่สี่นะคะ ทำกายภาพบำบัดค่ะ กายภาพบำบัดนอกจากจะลดปวดได้แล้วนะคะ ในปัจจุบันมีเครื่องมือที่สามารถที่จะยิงเข้าไปบริเวณจุดที่มีหินปูนเกาะ อาจจะทำให้หินปูนสลายได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่หมายความว่าต้องทำให้หินปูนนั้นสลายออกไปให้หมด จึงจะทำให้อาการปวดดีขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราไม่ต้องไปสนใจค่ะว่าหินปูนนั้นยังอยู่หรือเปล่านะคะ แค่ดูว่าอาการปวดของเรานั้นดีขึ้นหรือไม่ และเราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติหรือไม่ค่ะและข้อสุดท้ายนะคะ ถ้าทำมาทั้งหมดแล้วนะคะ อาการยังไม่ดีขึ้นยังปวดทรมานอยู่ ขั้นต่อไปนะคะ ก็อาจจะเป็นการฉีดยาเข้าเฉพาะจุดค่ะ และถ้ายังไม่ดีขึ้นอีกก็อาจจะพิจารณาผ่าตัดเพื่อเลาะเอาหินปูนออกแล้วก็เย็บซ่อมเอ็นนั่นเองค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ก่อนที่จะผ่าตัดขอให้มีการรักษาตามที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดก่อนนะคะ การผ่าตัดเป็นข้อสุดท้ายที่จะเลือกพิจารณาในการรักษาค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะในการรักษาหินปูนเกาะไหล่ โดยสรุปแล้วก็คือหินปูนที่เกาะไหล่นั้นอาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดอาการปวดนะคะ ถ้าเราไม่ปวดก็ไม่จำเป็นต้องรักษาค่ะ แต่ถ้ามีอาการปวดขึ้นมาแล้วก็สามารถรักษาได้ตาม ห้า ขั้นตอนตามที่กล่าวมาค่ะ และย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่มียาตัวไหนที่สามารถที่จะสลายหินปูนที่เกาะไหล่ได้นะคะ อย่าไปหลงเชื่อคำโฆษณาต่างๆที่เราเคยเห็นนะคะ ในทางวิทยาศาสตร์นั้นยังไม่มีข้อมูลการยืนยันชัดเจนนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการสลายหินปูนที่มาเกาะที่ไหล่ค่ะและท่านใดที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ตอนนี้สามารถที่จะให้กำลังใจทีมงานเราด้วยการกด Super Thanks ให้ได้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะ และท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเรา สามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพ จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะ และท่านใดที่ใช้ ไลน์ สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ แอท บัณฑิตฟิสิโอ ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ